สวัสดีค่ะทุกคน พบกันอีกแล้วนะคะกับช่องครัวคุณจ๋านะคะสำหรับวันนี้นะคะจ๋าจะพาทุกคนมาทำต้มยำปลากระพงกินกันเนาะสังเกตไหมเวลาเราไปกินที่ร้านอาหารบางร้านรสชาติมันจะคาวเนาะแล้วก็ไม่จัดจ้านไม่ถึงใจนะคะ วันนี้จ๋าจะพาทุกคนมาทำกินกันนะคะ รับรองว่าไม่คาว รสชาติอร่อยเผ็ดจัดจ้านถึงใจนะคะ ก่อนอื่นเราไปดูวัตถุดิบกันเลยนะคะ วัตถุดิบของเรานะคะก็จะมีใบกะเพรา ผักชีใบเลื่อยนะคะปลากระพงพริกขี้หนูสวน เห็ดฟาง ใบมะกรูดพริก ชี้ฟ้าแห้งนะคะ น้ำตาลเกลือน้ำปลาน้ำมะขาม แล้วก็ กระเทียมหอมข่าตะไคร้นะคะ จุดเด่นของต้มยำปลากระพงนะคะ คือการทำปลายังไง ไม่ให้มีกลิ่นคาวนะคะ เดี๋ยวจ๋าจะพาทุกคนไปดูวิธีทำกันนะคะ เพราะว่าถ้าปลาเรามากินคาวนะคะ ต่อให้เราปรุงอร่อยยังไง มันก็มีกลิ่นคาวค่ะ เราไปดูวิธีล้างปลากระพงนะคะ จ๋าใช้เป็นปลากระพงขาวนะคะ ก่อนอื่นเราก็ล้างเลือดล้างเกล็ดที่ติดมาจากตัวปลาออกก่อนนะคะ รอบแรก นะ จะใช้ขนาดตัวปลาประมาณ1กิโลนะคะ เราก็ล้างเลือดล้างเกล็ดมันออกก่อนนะคะ ต่อไปเราก็ใส่เกลือลงไปนะคะ จะใช้เป็นเกลือผงนะคะ เกลือตัวนี้นะคะ จะช่วยเรื่อง ดับกลิ่นคาว แล้วก็ขจัดเมือกปลาที่ติดอยู่ที่ตัวปลาออกนะคะ เราก็ขยำขยำนะคะ แล้วก็ล้างออกนะคะ ล้างด้วยน้ำสะอาดอีกครั้งนึงนะ ทำตามวิธีของจ๋านะคะ confirm รับรองปลาไม่คาวค่ะ อันดับต่อไปนะคะ เอาแป้งมันนะคะ แป้งมันที่เราใช้ทำขนมนี่แหละค่ะ โรยลงไปเลยทั่วตัวปลานะคะ คุณสมบัติของแป้งมันนะคะ เขาจะดึงคาวเลือด ดึง ตัวเมือกที่ว่ายังเกาะอยู่ตามตัวปลานะคะ จะดึงออกมาหมดเลยนะคะ เราก็ขยำขยำนะคะ ร่อนคอยทั่วนะคะ สังเกตดูไหมคะว่าตอนนี้เนื้อปลาเขาจะใสแล้วนะคะ เนื้อปลาจะใสนะคะ เพราะว่าเราล้าง2 step นะคะใช้เกลือแล้วก็ใช้แป้งมันนะคะ เห็นไหมคะ เนื้อปลาใสเลย ตามข้อกระดูกอะไรไม่มีคราบเลือดแล้วนะ นี่แหละค่ะเคล็ดลับที่ทำให้ปลาของเราไม่คาวนะคะ เราเตรียมปลากันเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปเราก็ไป สู่ขั้นตอนการทำกันเลยนะคะ อันดับแรกนะคะ เอา ข่าตะไคร้หอมกับกระเทียมนะคะ ไปคั่วในกระทะให้หอมเลยนะคะ การเอา สมุนไพรพวกนี้นะคะ ไปคั่วนะคะ จะช่วยทำให้ต้มยำของเรามีกลิ่นหอม มากยิ่งขึ้นนะคะ เห็นไหม หอมมากเลยนะคะตอนนี้ กลิ่นอบอวนไปหมดนะคะ เราก็ผัดให้เขาได้ประมาณนี้นะคะคั่วให้เขาได้ประมาณนี้ เกรียมๆหน่อยๆนะคะ ตอนนี้ได้แล้วนะคะเราก็ตักเขาพักไว้นะคะด้านนอก ใช้ไฟอ่อนนะคะ อันดับต่อไปนะคะ เราก็เอาพริกจินดาแห้งของเรานะคะไปทอดนะคะใครจะทอดแบบใส่น้ำมันหรือว่าจะไปคั่วแบบไม่ใส่น้ำมันก็ได้นะคะแต่จะแนะนำให้ทอดกับน้ำมันดีกว่านะคะมันจะทำให้พริกเรามีกลิ่นหอมไม่เหม็นฉุนนะคะ โอ้ยหอมมากเลยค่ะตอนนี้ สังเกตดูนะคะพอสีเขาเริ่มเปลี่ยนก็ยกขึ้นได้เลยค่ะ ต่อไปเป็นการเตรียมพริกนะคะเราก็เอาพริกขี้หนูสวนนะคะมาตำพอหยาบๆนะคะ ต้มยำปลากระพงของจ๋าจะใช้ทั้งพริกสดและก็พริกแห้งนะคะ พริกสดเนี่ยจะช่วยในเรื่องความเผ็ด ความหอมนะคะ ส่วนพริก แห้งก็จะช่วยในเรื่องของหน้าตาและก็ กลิ่นหอมเหมือนกันนะคะ ต่อไปเราก็นำพริกที่เราเอาไปทอดนะคะมาโขลกหยาบๆเหมือนกันนะคะไม่ต้องละเอียดนะเอาแค่หยาบๆแค่เม็ดเขาพอแตกนะคะ ได้แล้วนะคะ อันดับต่อไปนะคะเราก็ต้มน้ำให้เดือดนะคะ นำข่าตะไคร้หอมกระเทียมที่เราคั่วไว้ใส่ลงไปนะคะ แล้วก็ตามด้วยใบมะกรูด วันนี้ต้มยำของเราเครื่องสมุนไพรแน่นๆนะคะจุกๆกันไปเลย ใส่เกลือลงไปค่ะ สัดส่วนของเครื่องปรุงต่างๆนะคะจ๋าจะใส่ไว้รายละเอียดใต้คลิปนะคะ ลงไปเปิดดูได้นะคะ จะทำไว้เพื่อความสะดวกนะคะ พอเราใส่เกลือไปพอน้ำเดือดปุ๊บเราก็ใส่ปลาลงไปนะคะ ไม่ต้องคนนะคะตอนใส่ลงไปเพราะว่าเดี๋ยวเนื้อปลาเขาจะแตกและก็มีกลิ่นคาวนะคะ สังเกตดูไหมเนื้อปลาใสแจ๋วเลยค่ะ เราก็ตั้งไว้นะคะให้เขาเดือดนะ ตอนนี้เขาเริ่มเดือดแล้วนะคะเราก็มาสู่ขั้นตอนการปรุงรสนะคะ ใส่น้ำปลาลงไป ตามด้วยน้ำมะขามเปียกนะคะใครจะใช้เป็นน้ำมะนาวก็ได้นะคะแต่ว่าแนะนำให้เป็นน้ำมะขามเปียกนะคะเพราะน้ำมะขามเปียกเขาจะมีรสชาติเปรี้ยวอมหวานนะคะ มันจะชูรสต้มยำของเราได้ดีขึ้นนะคะน้ำตาลทราย พริกสด พริกแห้ง เราใส่ส่วนผสมของเราไปให้หมดนะคะ ก็คนเล็กน้อยนะคะ ให้ส่วนผสมเข้ากันนะคะ โอ้สีสันน่ารับประทานมากเลยค่ะ แล้วก็ตั้งไว้ให้เขาเดือดนะคะ พอเขาเดือดปุ๊บเราก็ใส่เห็ดฟางลงไป นี่นะคะใครจะไม่ใส่เห็ดฟางก็ได้นะคะแต่ว่าถ้าใส่ไปมันจะทำให้ รสชาติอร่อยยิ่งขึ้นนะคะ เพราะเวลาเห็ดเขาอุ้มน้ำนะคะ เวลาเคี้ยว น้ำเขาจะแตกในปากนะคะ ชิมรสอีกครั้งค่ะขาดเหลืออะไรก็เติมได้เลยนะคะ เอารสชาติที่ชอบตามปากนะคะของจ๋าจะว่าอ่อนเกลือกับน้ำตาลไปนิดนึงนะคะ ก็เพิ่มน้ำตาลไปอีก1ช้อนนะคะ แล้วก็เกลืออีก1ช้อนค่ะ ความเปรี้ยวได้แล้วนะคะ ใส่ลงไป แล้วก็ คนให้เขาเข้ากันนะคะ ชิมรสอีกทีค่ะกันพลาด โอเครสชาติได้แล้วนะคะ3รสเลยนะคะเปรี้ยว นำนะคะมีหวาน แล้วก็เค็มนิดๆนะคะ ตอนนี้เดือดแล้วนะคะขั้นตอนสุดท้ายนะคะเราจะใส่ใบกะเพรา แล้วก็ตามด้วย ผักชีใบเลื่อยนะคะเพิ่มกลิ่นหอม น้ำลายไหลค่ะทุกคน เป็นอันเรียบร้อยนะคะตั้งให้เขาเดือดอีกครั้งหนึ่ง ก็ยกตักเสิร์ฟได้เลยนะคะ งบหลักร้อยค่ะทานได้ทั้งครอบครัว เนาะ บางทีทานที่ร้านไม่ถูกใจนะคะทำกินเองไปเลยนะคะ เห็นไหมหน้าตาน่ารับประทานมาก หม้อนี้คุณพ่อบ้านยกมือให้เลยนะคะเพราะว่าทานเป็นกับแกล้มก็ได้ค่ะ ยกเสิร์ฟกลางวงคุณพ่อบ้านเนี่ยโอ้โห คงได้รับคำชมเป็นแถวนะคะ เรียบร้อยนะคะก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ มีอะไรแนะนำก็คอมเมนต์กันมาได้นะ แล้วก็ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้จ๋าหน่อยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะสวัสดีจ้า